สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ อ่างทองนะครับ งานน้าโค๊ก ทีมงานรถบรรทุกสายบุญครับ ถวายอิฐหินปูนทรายครับ เดี๋ยวเราจะพา ดูแต่ละคันนะครับ ตอนนี้เขากำลังรวมตัวอยู่นะครับ อันนี้ก็ที่วัด แสงธรรมโพธิทะไอโพธิญาณ วัดแสงธรรมโพธิญาณนะครับ นี่ ข้างโอ้โหโคตรร้อนอ่ะบอกเลยว่าข้างล่างโคตรร้อนนะครับ ร้อนมากเลยนะ
ลากอะไรมาครับ ลากกระสอบอะไรมา
อ่ากระสอบอะไรครับ อืม <laughs> กระสอบอะไรครับกระสอบโอ้ยถุง
สติ๊กเกอร์แจกมั้งพี่
สติ๊กเกอร์มีอยู่นะ
ขอหน่อยขอหน่อย
นะครับก็อยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับโอ้โหมีแต่รถล้อๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาวน ดูนะครับ โอ้ย มีแต่รถหล่อๆครับดูคันนี้ดิ
นั่นดีนะครู
สวัสดีครับ <laughs> ว่าจือบอจือบอ โอ้เสียเข้มก็มา เสียเข้มรับเหมาถมที่โอ้ทีมงานปากช่องมากันเยอะเลยนะ นี่เสียบิ๊ก ทีมงานเสียบิ๊ก ปากช่องนะครับ บ้านลาดยางครับเนาะ
สอบโบบ้านลาด
สบบ้านลาด โอ้โห อู้ร็อก
นี่สวย
อู้ร็อกหล่อมากเลย
ฝั่งโน้นไปไม่ได้ อยู่ชายเอาเด้อ
นี่ เสียบิ๊ก เดี๋ยววนดูก่อนนะวนดู
นี่เด็กมอไซค์อ่ะยิ้มว่า อืมจ้ะ
ฝั่งนู้นก็มี อ่านั่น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  นี่ มาถึงเบิ้ลโชว์เลยครับ อืม แจ๋ว สวัสดีทีมงานสายบรรทุกครับโอ้ นี่ยังมาไม่หมดนะยังมาไม่หมดนะ โซนนี้มีแต่รถใหญ่ๆอ่ะ สวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวลงเดินก่อนนะ ก็นี่ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศไม่ลงบ่
ลงครับ
เจ้าเด้
เจ้าให้มา
นี่เด้อเอ้ยโมนู
ปูน
ปูน
สี่สิบลูก
โอ้อาราลือเจ้าสน
เดี๋ยวหาคนแถวนั้นอยู่
<laughs> เอา นี่ เอกทรัพย์มหาศาลนะครับเสียพัด โรโบคอป น่าจะเป็นอู่แถวชุมพลเลยนี่อันเนี้ย ร้อนมากครับเดี๋ยวไป พาเดินดูแถวนี้ก่อนนะ นี่ เอฟ ดี นะครับ แรนเจอร์ รอ กระบะมีเนียม ฟูโซ ฟูโซ นี่กันชนยื่นนี่ โรโบคอป ยุ่น เออเว้ย รอเลยเนี่ย ดูกันชนยื่นครับ นั่นนั่น นี่ อ่ะ โอ้ โอ้ยเครื่องอะไรเนี่ยทำไมมีท่ออะไรตรงนั้นน่ะ อู้ ยุ่นยุ่นยุ่นครับนี่ นี่กันชนยื่นครับ โอ้ยื่นสี่สิบเลยนะเนี่ย ว่ามันเดินยากครับมันเป็นร่องแบบเนี่ยร่องไอ้เหมือนเหมือนร่องรถอะไรสักอย่างรถ ฉีดยาหรือเปล่า โอ้ เอานี่ สีร็อก ส่วนใหญ่จะเป็นรถยางเก้ายางพันทั้งนั้นน่ะแถวเนี้ย เด็กก็ โอ้นี่ เอฟ สิบแปด สิบล้อ นี่ เอ็น พี อาร์ โอ้ นี่แจ๋วเลยนะ เอ็น พี อาร์ ข้อเกษตร นี่ ขนมัน เหลือๆครับ นี่ใส่ไปเลยสิบห้าตันนู่นนะ นี่น่าช่วยนะคะวัยรุ่นหน้าดูโอ้ อืม นี่โอ้นี่ต่อคอกสูงๆไปเลยนี่ คันนี้ หัวปลาดุก สวัสดีครับ โอ้ วิ่งงานอยู่ไหนนี่ วิ่งงานอยู่ไหนครับนี่
ยาครับ
อยุธยาเลยนะ โอ้ เป็นรถใหม่เลยเหรอ ทำไมสีมันใหม่จังเลย <laughs> เอาอะไรมาครับวันนี้
เอาทรายมาครับ
ทราย
เอาฟันหน่อยมาฟันหน่อยมา
ฮะ ไหนจัดดิจัด
ล็อกกี้ขยี้ใจ
เนี่ย
นี่ขยี้ใจ
ขยี้ใจเลยเหรอ
ฟันหน่อยไหม
ขยี้ใบก่อนไหม
ดูฟันนะดูฟันนะ
<laughs> เอาจัดไป โอ้ โอ้โอ้ โอ้
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยมันต้องไปอยู่ฝั่งโน้นมันไม่เห็นเลยเมื่อกี้น่ะ
ไปดูไปดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างหลังก่อนนะ โอ้นี่ เด็ก นะว่าไอเด็กอะไรเนี่ย หวานเจี๊ยบเลยควันแหมปั๊มไหนช่างไหนนี่ เอาจัด โอ้ ปอด เสียง ปั๊มช่างไหนอะ
อะ
ปั๊มช่างไหน
กิตติดีเซล
กิติดีเซล
กิตติดีเซล หน้าอำเภอด่านช้างอ่ะ
อ๋อ
ของดีด่านช้าง
โอ้ยโหดเลยอะ มาฟังแต่เสียง ท่อนี่ก็โหดแล้ว อืม โอ้ อืม อ๋อ ประมาณนี้นะแถวนี้ครับ
ถ้าให้ลอยลอย
อืมสุดยอดเลย แม่เครื่องเท่าไหร่ครับนี่เครื่องเท่าไหร่
ร้อยเก้าห้าครับ
โอ้โห โหดมากเลยอ่ะ
ร้อยเก้าห้าข้อโบ
อืมโบอะไรครับ
โบ เอช เอ็ก
เฮเด็กอะไรครับ
ห้าศูนย์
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 อ๋อ
กำลังดี
โหดมากเลย ทำหมดเท่าไหร่ปั๊ม
หมดไปไม่เท่าไหร่ปั๊มทำไม่เยอะสะกิดสะกิดเอา
อืม สกิดโอ้โหนี่แค่สกิดเหรอ โอ้โห โหดมากเลย อืม เนาะประมาณนี้ครับแถวนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ